<laughs> นี่น่ะละสัตว์ไคจูอะไรนั่น
เป็นภาพวาดที่ประชาชนส่งมาเป็นหลักฐานครับ
<laughs> เลอะเทอะสิ้นดีไม่สมจริงเลย มาจากโรงหนังฮอลลีวูดไงโอ้โห
ท่านครับ ภาพนี้มาจากกล้องของหน่วยลาดตระเวน
เออ ต้องอย่างนี้สิชัดเจนสมจริง ส่งทหารไปจับมันมาทุกตัว
ครับผม
แล้วเรื่องกองทัพซีวีนั่นเป็นไงบ้าง
มีกองหนุนมาปฏิบัติหน้าที่ครับ
มาจิยังมีกองกำลังลับที่ซุ่มรออยู่นอกอวกาศ นำทัพโดยหุ่นยนต์นักรบ เอ็ม ที เอฟ ภารกิจหลักคือจัดการหนูยักษ์ไททันหนูให้สิ้นซาก และแล้วด็อกเตอร์หนูก็โผล่ออกมา มันคือผู้กุมความลับของหุ่นหนูทั้งหมด
คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ ไอ้ด็อกเตอร์ เอาหนีหาง
ข่าวดีซีเคร็ตโอชิได้ส่งสาวจอมพลังมาร่วมมือกับกองทัพพันธมิตรแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้เข้มแข็งดีมาก
ข่าวด่วนพบกองทัพหนูมุ่งหน้ามาตามถนนสายหลัก ข่าวดีกองทัพอีฟอร์สเดินทางมาถึงแล้ว พร้อมจะร่วมมือกับพันธมิตรซีเคร็ตบทขยี้กองทัพหนูด้วยอาวุธล้ำสมัยไม่มีวันเพลี่ยงพล้ำแย่แล้วนกไคจูบุกข่าวดีนั่นมันนกชินจึงเละ สมุนของแม่ทัพอีฟอร์สตั้งหากล่ะ แม่ทัพอีฟอร์สพร้อมจะนำกองทัพมุ่งสู่ลานสังหารเมืองซี
พวกพันธมิตรแข็งแกร่งขนาดนี้ฉันก็ไว้วาง
ท่านครับมีข่าวเรื่องสัตว์ประหลาดไคจู
มีข่าวร้าย หัวหน้าหนูพาสัตว์ประหลาดยักษ์ออกมาอาละวาดแล้ว มันทำลายราชนาฬิกาของเรา
เก็บดาบของเล่นของแกไปเถอะพลังเพลิงชมพู
แกเองนี่หัวหน้าหนูน่ะ
ฉันก็จะก๊อปปี้ร่างของแกไอ้นาฬิกาฮะ
อย่านะนางแม่มด
<laughs> และใช้พลังสูงสุดของมันโอ้เลิศหมุนเวลากลับได้ด้วย
หาเกิดอะไรขึ้น
เอเมอรัลส่งมันลงบาดาล
โอ้ย ข้าน้อยขออำลาฝากที่เหลือด้วยนะทุกคน
ได้ยินเสียงไอชินกอจิอยู่ทางภูเขานนไปจัดการมันให้สิ้นซากเถอะ
พันธมิตรของเราเป็นยังไงมั่งท่านวูฟเฟอร์
ทุกคนกระจายกำลังพร้อมรับมือไม่ต้องห่วงนะท่านกวางไปฟื้นฟูกำลังก่อนเถอะ
ระหว่างนี้ข้าจะไปที่ห้องอ้อเพื่อนใหม่ของเรามาถึงแล้วท่านเลดอา
เพื่อนใหม่ที่จะมาช่วยปราบชินก็อตจิน่ะเหรอเชิญเลย
ฝากด้วยนะวูฟเฟอร์ เรดอาย เดี๋ยวข้ากลับ
ไอชินก็อตจิไม่รอดแน่
เฮ้ย เกิดเรื่องแล้ว หัวหน้าหนูกำลังมุ่งหน้าไปที่แยกแชมเปญ
ฉันจัดการเองค่ะ
ระวังนะครับ มันก๊อปปี้ร่างของลาสนาฬิกา
เจอกันอีกแล้วนะนางแมวบื้อ นี่แน่
โอ้ย
เจอค้อนยักษ์สักหน่อย
เขี้ยวม่วง ลูกจัดการมันเลย
โอ๊ย ควันพิษ เอาพยาบาลมาแล้วครับ
เฮ้ย ไอ้ไคจูคลั่งนี่แน่ นี่แน่ ลูกไฟพิฆาต
ทอมหลบไปก่อน แล้วฝ่ามือสวรรค์
โอ้ยยีช้าจัดการมัน
เฮ้ยตัวบ้าอะไรวะเนี่ยโอ๊ยเดี๋ยวพวกหนูมาอีกระวังนะพวกเรา เจ๋ไอ้นางนั่นแปลงร่างอีกแล้วเหรอ
ซีเคร็ตโปรดทราบ ขณะนี้หัวหน้าหนูได้แปลงร่างเป็นหนูกริช หนีไปอย่างรวดเร็ว พันธมิตรที่พบเห็นรีบรายงานทันที
หนูส้วมมันร้ายมาก มันจะต้องเห็นฤทธิ์ของทีวีแมว
อ้าวไปกันหมดแล้วเหรอ เฮ้ยไอสัตว์ดึกดำบรรพ์โผล่มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวพี่ผมขอเวลาตั้งตัวหน่อยพี่ โอเคล้อมป้ายมาเป็นขวานเลยแล้วกัน เวลาสับแล้วไว้ไว้หยิบไม่ถึงอะดิ โอเคสัตว์อายุโบราณอายุแปดขวบตัวหนึ่งว่าแต่พักพวกไปอยู่ไหนวะ พวกนี้สองตัวมันลงเนินมาแล้วทหารยิงมัน ท่านบูลด็อกใช้โดรนตามมันไปแล้ว
ไอ้หนูสองตัวนั้น ทำไมไม่มาทางนี้มั่ง จะได้ตืบให้เละเลย
มีสัตว์ประหลาดโผล่มาสองตัว ฉันจัดการมันเอง
หนูสองตัวออกจากทุ่งราบคาดว่ามุ่งหน้าไปที่เนินอโป
ทุกคนออกจากเนินอโประยะสิบกิโลเมตรมามาแล้วเหรอ เวลาจงหยุดเจอนี่หน่อยลำแสงสวรรค์เฮ้ยไอ้โผล่มาได้ไงวะเนี่ย นี่ตายทั้งคุกไปเลย
พี่ระบาดหัวหน้าหนูได้แล้ว
เฮ้ยทุกคนดูบนฟ้านั่นสิ
นางนั่นแปลงร่างเป็นไฮดราเหรอ
ชินจึงเละของข้าเจ้าเป็นนกที่กล้าหาญ
เฮ้ยเอ้ย
ฉันจับตัวท่านในโกยามิ
พี่เนกพี่เจ้าบังอาจทำร้ายชินจึงเละข้าจะแก้แค้น
ไอชินก็จิแคทมาสู้กันตัวต่อตัวดิ
เดี๋ยว ทอม ใจเย็นๆไว้ก่อน ทุกคนไปช่วยทอมปราบชินก็จีซะ ไม่ต้องเป็นห่วงฉัน
พี่ไนโกะ พี่ไนโกะ พี่ต้องรอดนะ